งานช่วยคนพิการนี้ก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าผู้พิการมิได้เป็นผู้ที่อยากพิการ แต่อยากช่วยตนเอง ถ้าเราไม่สามารถช่วยเขาให้เขาสามารถที่จะปฏิบัติงานอะไรเพื่อชีวิต และมีเศรษฐกิจของครอบครัว จะทำให้เกิดสิ่งที่หนักในครอบครัว หนักแก่ส่วนรวม ฉะนั้น นโยบายที่จะทำก็คือ ช่วยเขาให้ช่วยตนเองได้ เพื่อที่จะให้เขาสามารถเป็นประโยชน์ต่อสังคม พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานพระราชดำรัสแก่ คณะกรรมการมูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการ ในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน วันศุกร์ที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2527 ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมหาสารคาม สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2543 เพื่อให้เป็นศูนย์ปฏิบัติการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้พิการทางด้านการศึกษา และเตรียมความพร้อมให้แก่เด็กก่อนวัยเรียน ตลอดทั้งปฏิบัติหน้าที่ให้คำปรึกษา แนะแนวข้อมูลสารสนเทศ ศึกษาวิจัย วินิจฉัยความพิการ และให้บริการวิชาการด้านการศึกษาพิเศษ สื่อ สิ่งอำนวยความสะดวกแก่โรงเรียนศึกษาพิเศษ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาพิเศษในจังหวัดมหาสารคาม เขตพื้นที่การศึกษา ตามนโยบายการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาของรัฐบาล ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ ที่จะจัดการศึกษาให้เกิดความเสมอภาค ทั้งเชิงโอกาส และเชิงคุณภาพ เพื่อรองรับพระราชบัญญัติการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ พุทธศักราช 2534 และได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม ประสานเครือข่าย งานเรียนร่วม รวมทั้งฟื้นฟูสมรรถภาพแก่ผู้พิการประเภทต่างๆ จนถึงปัจจุบัน เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้พิการให้สามารถช่วยเหลือตนเอง และอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นๆ ในสังคมได้อย่างมีความสุข ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมหาสารคาม เป็นศูนย์ที่เปิดให้บริการเตรียมความพร้อมแก่เด็กพิการทั้ง 9 ประเภท ตั้งแต่ปีการศึกษา 2546 โดยมีสำนักงานตั้งอยู่เลขที่ 268 หมู่ 6 ตำบลหนองปลิง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ผู้บริหารคนปัจจุบันคือ นางนิภาพร ศักดิ์แสน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ บทบาทและหน้าที่ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมหาสารคาม 1. จัดและส่งเสริม สนับสนุนการศึกษาในลักษณะศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม Early Intervention หรือ EI และเตรียมความพร้อมของคนพิการ ศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เป็นต้น 2. พัฒนาและฝึกอบรมผู้ดูแลคนพิการ บุคลากรที่จัดการศึกษาสำหรับคนพิการ 3. จัดระบบและส่งเสริมสนับสนุนการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล Individualized Education Program หรือ IEP สิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาสำหรับคนพิการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมหาสารคาม มีพื้นที่ให้บริการ ดังนี้ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมหาสารคาม อำเภอเมืองมหาสารคาม หน่วยบริการแกดำ หน่วยบริการกันทรวิชัย หน่วยบริการเชียงยืนชื่นชม หน่วยบริการโกสุมพิสัย กุดรัง หน่วยบริการบรบือ หน่วยบริการวาปีปทุม หน่วยบริการนาดูน หน่วยบริการพยัคฆภูมิพิสัย และหน่วยบริการยางสีสุราษฎร์ นาเชือก ห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก ได้แก่ โรงเรียนวันครู 2502 โรงเรียนบ้านแพงหนองเหนือ และศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลมหาสารคาม ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมหาสารคาม มีนักเรียนทั้งหมด 375 คน แบ่งตามประเภทความพิการ 9 ประเภท บกพร่องทางการมองเห็น 3 คน บกพร่องทางการได้ยิน 10 คน บกพร่องทางสติปัญญา 131 คน บกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหว หรือสุขภาพ 59 คน บกพร่องทางพฤติกรรมหรืออารมณ์ 1 คน บุคคลออทิสติก 42 คน พิการซ้อน 129 คน ผลงานและรางวัลที่สถานศึกษาได้รับ 1. ด้านสถานศึกษา 1. โครงการโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับดาวดวงที่ 2 ประจำปีการศึกษา 3 2. รับการตรวจประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ปีที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2564 3. ขอรับรางวัลทรงคุณค่า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเบค อวอร์ด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม ประจำปีการศึกษา 2563 2. ด้านผู้บริหาร 1. นางนิภาพร ศักดิ์แสน ชนะเลิศระดับเหรียญทอง รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ ด้านบริหารจัดการ รางวัลทรงคุณค่า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเบค อวอร์ด ประจำปีการศึกษา 2561 ชนะเลิศระดับเหรียญทอง รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่า สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเบค อวอร์ด ประจำปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัลผู้มีผลงานดีเด่น ของสมาคมชาวศึกษาสงเคราะห์และการศึกษาพิเศษ ประจำปีการศึกษา 2563 ประเภท รองผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น 2. นางสาวจิตรนุช โคตรดี ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี ประจำปี 2558 ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณของวิชาชีพทางการศึกษา 3. นางสาวตริศทา ทลาศรี ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี ประจำปี 2557 ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณของวิชาชีพทางการศึกษา 3. ด้านครูและบุคลากร 4. นายศุภเกียรติ วรสาร เป็นผู้วิจัยและส่งผลงานวิจัยเข้ารับการคัดสรรเพื่อรับรองรางวัลผลงานวิจัยของคุรุสภา ประจำปีการศึกษา 2564 5. นายกรกฎ ศรีบุรพา และนายกฤษณะ ชุมพล ได้รับการคัดเลือกเป็นครูดีเด่น กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เนื่องในงานวันครู ครั้งที่ 64 ประจำปีการศึกษา 2564 6. นายปติญญา ทาประเสริฐ นางสาวศิโรรัตน์ วรเชษฐ์ และนางสาวรัชนี จอมศรี เป็นผู้นำเสนอผลงานการประชุมวิชาการระดับชาติ ด้านการศึกษาพิเศษ ครั้งที่ 8 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2562 รางวัลและผลงานดีเด่น ของนักเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมหาสารคาม ได้ส่งผู้เรียนเข้าร่วมแข่งขันกีฬาสเปเชียลโอลิมปิกไทย ประจำปีการศึกษา 2563 ได้รับรางวัลเหรียญทอง 2 เหรียญ เหรียญเงิน 2 เหรียญ และเหรียญทองแดง 1 เหรียญ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมหาสารคาม ได้จัดให้บริการการศึกษา ด้วยรูปแบบที่หลากหลาย และสอดคล้องกับความต้องการจำเป็นพิเศษ ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานขั้นพื้นฐาน โดยปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ด้วยวิถีชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้จัดบริการสื่อ เทคโนโลยี สิ่งอำนวยความสะดวก ให้มีคุณภาพและเหมาะสมกับความต้องการของนักเรียน นอกจากนี้ได้สร้างเสริมครู บุคลากรทุกระดับให้เป็นมืออาชีพ ตามมาตรฐานวิชาชีพ จัดให้มีระบบการบริหารจัดการที่ดี และการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน